เบรกก่อน
แม่คะก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้คือน้องคนนี้หมายเลขอะไรนะ39เนาะ39เนาะเออไม่มีพี่มิกไม่มีการล็อกให้พี่เมย่านะคะ
ค่ะ
ฮะ
เอาปกติเอาเหรอ
ไม่ใช่เมย่าน้องเขาชื่อเชเช่อีเบ้า
คนละคนค่ะ
ไม่ใช่พี่เมย่าขอโทษ
เขาชื่อเคเช่
ใช่เหรอ
เชเช่ค่ะแม่
พี่เมย่าดูพี่เมย่าขอโทษไม่ต้องไม่เอานางแบบแล้วงั้นต้องเล่นบทละครเล่นเป็นผีพี่ดูหน่อยเพราะว่าในแคมเปญมีเล่นเรื่องแม่นาคกับสุสานคนเป็น
โอเคมาเล่นมาพร้อม
นะเล่นเป็นผีเลยลูก
action
ผีแบบหนูรัดได้ไหม
เอาผีแบบไม่เอาหนูรัดสุสานคนเป็นเขาเป็นยังไงเป็นผีที่ตามหาผู้ชาย หนูตามหาผู้ชายหน่อย เนี่ยเล่นดีเชีย
อ่ะ
เอ้าจะว่าเป็นผีเหรอเนี่ยหน้าเหมือนผีบูลลี่นะ
นารา เดินสามก้าวบอกเล่นดีเลยเหรอ
acting ที่ได้อ่ะ
ไม่แต่มันก็เหมือนจริงอันนี้ค่อนข้างที่จะรู้ตัวเพราะว่าแบบ
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
คือพี่อะชอบหนูมากคือพี่อะชอบพี่รู้สึกว่าพี่อยากให้หนูอะเข้าไปอยู่ในรายการแต่ทีเนี้ยกรรมการเขาแค่ต้องการว่าหนูอะจะมีจุดไหนที่ทำให้เขาเข้าไป ที่กัดที่แหย่เล่นเนี่ยเพราะพี่รู้สึกว่ารายการถ้าหนูเข้าไปเนี่ยจะเป็นมีมเป็นอะไรตลกแน่นอนเข้าใจใช่ปะ
เล่นใหญ่ให้ดูหน่อยสิ
เออหนูเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งให้กรรมการเขาทัดใจแล้วก็ติ๊กถูกให้หนูเข้ามาพี่ก็จะเอาหนูเข้าไปเลยอ่ะเออ
ตอนนี้นะฉันกากบาทเธอทิ้งนะ
ก็ลบได้สิ ก็กาถูกแทน ไม่ใช่ว่ามันจะลบไม่ได้นี่แล้วก็ไม่เอาแล้วก็คลิกถูกแทนได้นี่
ก็ทำให้ดูหน่อย
อ่ะนาราคิดยังไงกับเซรั่มทาทับรองพื้น
และหนูคิดยังไงกับการที่หนูเป็นโครงที่เล่นโฆษณาเนเจอร์กิฟต์อะลูก
ทาได้จริงเหรอ เอากินเนสกิฟสิจะได้หุ่นสวยเสียๆแบบเนี้ยไม่ใช่บวม
เขาไม่ได้มาเป็นสปอนนะ
เฮ้ยหนู เช็คก่อนรู้ว่าใครบวม ความสวยหนูกับพี่มันต่างกันนะ
เอาก็สวยคนละแบบจะแบบแบบไหนล่ะอันนั้นก็สวยแบบหวานอันนี้ก็สวยแบบแซ่บ
หนูไม่ได้สวยแบบแซ่บค่ะหนูสวยแบบแป๊ด
ไม่ได้แป๊บค่ะ
แป๊ดค่ะแต่อยู่ค่ะสองข้างนะยิ้มอยู่นะลูก
เอา ชนีจริงแอมเลดี้ ทำไมหรอ
อ่ะแม่ให้เข้าไหมให้เข้าไหมลองดูนะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณแล้วลูก
โอเคขอบคุณค่ะ next ค่ะ